ถ้าจุดมุ่งหมายการท่องเที่ยวของคุณคือความสุข ชุมชนท่องเที่ยวคุณธรรมอำเภอดอนสัก คือที่ที่มีความสุขรอคุณอยู่ครับ อำเภอดอนสักเราขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 โดยเราสร้างเครือข่ายคุณธรรมเชิงพื้นที่ ซึ่งเรายึดเอาวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์เป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมคุณธรรมในระดับชุมชน หลังจากนั้นนะครับเราก็มีการขยายผลไปยังบุคคล องค์กร หน่วยงาน มีการยกย่องเชิดชู โดยยึดหลักแนวคิดพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ก็ถือว่าเป็นชุมชนศูนย์กลาง ชุมชนต้นแบบเรามีพระธาตุเจดีย์ของหลวงพ่อจ้อยที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวดอนสักในหลวงรัชกาลที่9นะครับเคยเสด็จพระราชดำเนินมาเพื่อเยี่ยมเยียนราษฎรนะครับเราถือเอาตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นในทุกปีนะครับเราก็จะมีงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นห่มพระธาตุเจดีย์วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์นะครับซึ่งมีพี่น้องพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ ด้วยความที่วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์มีที่ตั้งติดอยู่กับพื้นที่ทะเล เรามีจุดชมวิว 360 องศานะครับ เป็นศาลาซึ่งเพิ่งก่อสร้างขึ้นมาใหม่ เครือข่ายชุมชนคุณธรรมชุมชนท่องเที่ยว ก็จะมีวัดดอนสักหรือวัดสิงขรซึ่งเป็นวัดที่มีหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับซึ่งหลวงพ่อทวดเองก็เป็นเกจิอาจารย์ มีความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ ชาวพุทธคนไทยเราก็เคารพนับถือ เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเกาะนั่นก็คือชุมชนบ้านเกาะแรตมีความเป็นมาก็คือพี่น้องชาวจีนไหหลำอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีโฮมสเตย์มีอาหารที่ขึ้นชื่อนั่นคือหมูเน่า ซึ่งเป็นเมนูของพี่น้องชาวจีนไหหลำแต่เดิมนะครับ จุดเด่นของชุมชนบ้านเกาะแรตนะครับเราสามารถเดินทางจากฝั่งแผ่นดินใหญ่ โดยมีสะพานเชื่อมไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและบนสะพานเองก็มีจุดชมวิวจุดเช็คอิน เราสามารถเดินเที่ยวชมรอบเกาะนอกเหนือจากนั้นนะครับเราสามารถลงเรือไปร่วมกิจกรรมประมงพื้นบ้าน แล้วก็ชมปลาโลมาได้ ซึ่งพบเห็นปลาโลมาได้ทุกครั้งที่ลงทะเลไปครับ ฮักวิลเลจเป็นหมู่บ้านแห่งรักนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่มากันเป็นครอบครัวเป็นสถานที่ซึ่งสร้างความอบอุ่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับบุคคลในครอบครัวนะครับเป็นสถานที่ที่ติดทะเลสามารถชมวิวเห็นเกาะแรดและก็มีอาหารอร่อยนะครับมีมุมพักผ่อนที่สบายครับ ครับบ้านไร่ชายน้ำฟาร์มนกก็เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามแนวคิดพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาในเรื่องของการส่งเสริมความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ในทุกสุดสัปดาห์นะครับวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีตลาดนัดเกษตรปลอดภัยนั่นคือประชาชนเกษตรกรนะครับนำผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยด้านการเกษตรมาซื้อขายแลกเปลี่ยนปัจจุบันก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆในระดับประเทศครับ ชุมชนบ้านนางกำหรือชุมชนหาดนางกำก็เป็นสถานที่หนึ่งของอำเภอดอนสักที่มีความสวยงามใกล้ท่าเดินเรือไปเกาะสมุยเกาะพะงันและก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ผู้ที่จะเที่ยวทางทะเลโดยไม่ต้องข้ามฟากไปยังเกาะสมุยเกาะพะงันประหยัดค่าใช้จ่ายเรามีสถานที่นั่งสบายๆมีคาเฟ่ที่สวยงามนี่คือเสน่ห์ของนางกำครับ ในการเดินทางออกไปเที่ยวเกาะต่างๆจากหาดนางกำนะครับเราก็ไปเวทีพุ่มพวงซึ่งเป็นลานหินที่สวยงามซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเคยมีนักท่องเที่ยวนะครับไปแก้บนโดยไปร้องเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เลยกลายมาเป็นชื่อเวทีพุ่มพวงในปัจจุบันครับ อำเภอดอนสักเราได้ขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมเชิงพื้นที่เราสร้างเครือข่ายเชิงพื้นที่เราสร้างองค์กรคุณธรรมหน่วยงานคุณธรรมชุมชนคุณธรรมยกย่องบุคคลคุณธรรมจนอำเภอดอนสักเองนะครับก็ได้รับการคัดเลือกเป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบนะครับได้รับโล่รางวัลจากพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ คนดอนสักเองมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ติดกับธรรมชาติทำให้ชาวดอนสักเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความสุขและก็อยากให้ผู้ที่มาเยือนมีความสุขกับเราไปด้วยกันครับ